สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ เสียงไมค์เสียงดังฟังชัดไหมเนาะแอดใช้ไมค์ตัวเก่านะคะอัดคลิปไมค์ตัวใหม่นะคะ แบตหมดค่ะไลฟ์สดจนแบตหมดนะคะแบตไมค์หมดนะคะ เปลี่ยนไมค์ไป2อันนะคะอันนี้อันที่3นะคะ อันนี้กันไว้สำรองนะคะ ยังไม่ได้ทิ้งนะคะเอาใช้ยามฉุกเฉินก่อนเนาะมาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เอาใครยังไม่เห็นนะคะ ใครยังไม่เห็นเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้ปังไหมคะ แนวทางพอได้ไหมพอได้ไหมคะ ถ้าได้แอดดีใจด้วยเด้อถ้าไม่ค่อยได้ก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้เก็บสถิติเลยนะคะวันนี้เราจะไปสอยดาวกันนะคะ ไปสอยดาวกันแอดเจ็บคอมากเลยนะคะ <laughs> เจ็บคอ ไหนจะไลฟ์สดไหนจะกรีดไอ้นี่กับหมาแล้วก็เลยแบบเสียงไอ้นี่หน่อยนะคะ พอได้ไหมเนาะนะคะแอดไม่ได้เก็บสถิติก็เลยว่า ไม่รู้ว่าวันนี้ปังมาก สายวินน่าจะปังนะคะ แต่ว่าสายรูดนี่พอไปได้ไหมคะ สายรูดนะคะอ่ะถ้าได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ขอให้วันนี้นะคะ ปังทั้งลาวพัฒนานะคะ แล้วก็ทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนด้วยนะคะ ทุกคนคืนนี้ดาวปกจะรอดไหมเนาะดาวปกนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ดาวปกจะใจดีกับแอดนะคะแอดตุ๊บปัดตุ๊บเป๋มาสักพักแล้วเนาะไม่ค่อยบูมเหมือนเมื่อก่อนเลยนะคะ ดาวปกโอ้ดาวปกเมื่อก่อนนี่เตะคันเทน่าก็ยังถือรับตาสื่อก็ถือว่า <laughs> คุยค่ะว่าซั่นเอาอีหลีเลยค่ะ เมื่อก่อนนะรับตาสื่อก็ถือว่า ทุกวันนี้นะคะ ขนาดรูด3ตัวยังไม่ถูกเอาแต่ตัวรูดได้ไหมคะทุกคนเอาแต่ตัวรูดนี่แอดแม่นเลย เอาแต่แบบว่ารูด2ตัวเลยเนาะ เอาผุดขนาดแม่นได้นี่ <laughs> แอดแม่นอีกแล้วนะคะ เอามาดูของสี่ลาวเช้ากันนะคะโอ้ยวันนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะ ทุกคนฝนตกในตั้งแต่สงกรานต์มานะคะ วันนี้ก็วันที่28แล้วเนาะสงกรานต์นะคะโอ้ย10 กว่าวันนะคะ สงสารต้นไม้มากเราก็รดน้ำไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามัน โอ้มันเยอะนะคะรดมันก็ไม่เหมือนฝนตกเนาะโอ้ย รอดตายแล้วเดี๋ยวถ่ายมังคุดอวดนะคะมังคุด สวยมากมังคุดฝรั่งก็ยังห่อไม่เสร็จเลย ปีนี้ผลไม้กินเยอะนะคะ ทางปราจีนมาเด้อแพงเหมือนเดิม FC บอกแพงเหมือนเดิมใช่ค่ะ ถ้าเราซื้อเขากินแพงเหมือนเดิมค่ะ จะผลไม้ออกเยอะไม่เยอะก็แพงเหมือนเดิม <laughs> เอามาดูสีลาวเช้านะคะ890นะคะ89 80 81นะคะ99 90 91กันหามกันเบิ้ลนะคะกันหามกันเบิ้ลหน่อยเด้อนี่แอดบอกไว้ในนี้แล้วกันนะคะ กันหามกันเบิ้ลหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอันนี้เนาะในนี้เนาะ นี่นะคะ กันหามกันเบิ้ลนี่จับเบิ้ลได้สองคู่เลยนะคะนี่สี่ลาวเช้านะคะ เอ๊ะหรือมันจะมาเบิ้ลดาวปกค่ะนี่ มันไม่ได้เลยนี่เนาะ89 80 81นะคะ 99 90 91 09 00 01นะคะ802นะคะ9613นะคะ หุ้นดาวปกคืนนี้นะคะ หุ้นดาวปกคืนนี้ก็เป็น284นะคะอ้าวดาวปกคืนนี้ไหวคือเบาแนวนี้เนาะวะติ เอาใหม่นะคะ เด่นนะคะ ทุกคนเด่นนะคะ เด่น01นะคะ012นะคะ เด่น012นะคะ เด่น012เนาะ07 06 05นะคะ15 16 17นะคะ25 26 27นะคะ ดาวปกคืนนี้ก็คือ 0269157นะคะ0269157นะคะ อันนี้คือในตารางเลยนะคะ ของดาวปกนะคะ มาดูเล่นทั้งวันของเราเลยนะคะ เล่นทั้งวัน โอ้ยอากาศดีเลยค่ะ แอดก็จะนอนแล้วนะคะ อัดคลิป เมื่อย หาแต่แนวเห็ดแต่ละมือแต่ละดี หาแต่แนวแปลกใหม่มาให้ FC นะคะ FC ดูนะคะ มักคิดไรเนาะ นี่สิว่าเด้อชอบอันไหนก็ดูเอานะคะแอดก็ชอบคิดเหลือเกินนะคะ คนมันมักคิดเนาะ เด่นนะคะ456นะคะ40 41 42นะคะ50 51 52นะคะ60 61 62นะคะ ในตารางนะคะ4691นะคะ502นะคะ459 459 456 452 416 412นะคะ056 052 016 012นะคะ อันนี้ก็คือในตารางนะคะ ตอนนี้แอดก็กำลังหัดทำสูตรนู่นนี่นั่นนะคะ ที่ FC ป้อนมาใส่หัวนะคะ ก็เตรียมรับข้อมูลกันเด้อก็ศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ เราก็แอดก็ค่อยๆเนี่ยค่ะเขา กำลังป้อนข้อมูลกันใหญ่เลยนะคะ ทุกคนจ้าเป็นเอียงตัวเอียงเนาะแอดก็เพิ่งจะรู้จักนะคะ บางอันนะคะ บางอัน บางแต้มบางอันนี้แอดก็เพิ่งรู้นะคะ โอ้ยเมื่อก่อนวินอย่างเดียวเนาะวินแล้วก็รูดนะคะ สิมาแต้มเติมย่างให้มันยากเนาะทุกวันนี้โอ้ยจะเป็นเอียงตัวเอียงระบาดตายบัวแอดกำลังศึกษาอยู่นะคะ ทุกคนค่อยๆอย่างนี้เลย มีแต้ม3ตัวก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะแอดก็เพิ่งรู้นะคะ ว่า3ตัวนี่เขาต้องมีแต้มด้วยเฮ้ยก็เพิ่งรู้ตอนนี้พวกคุณปูนาพวกคุณนายพวกอะไรเขาสอนนี่แหละค่ะเพิ่นมาสอนเนาะแอดก็เพิ่งรู้นะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ทุกคนมีมาใหม่แบบก็ของเขาคงจะมีมานานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็เพิ่งจะรู้เนาะเข้าไปอยู่ไสมาเฮ้ยเข้าไปอยู่แต่แอดก็เห็นเขาใช้กันนานแล้วนะแต่ว่าแอดไม่เข้าใจค่ะ อันนี้แอดดูไม่เป็นนะคะแอดงงนะคะ ก็เพิ่งจะแบบว่าเริ่ม get นะคะ ตอนเขาถามกันบ่อยๆ ก็เลยต้องศึกษาค่ะ ศึกษานะคะเขาเริ่มถามกันเราก็ต้องศึกษานะคะ ศึกษาไปศึกษามันมาบาดนี้ โอ้ยหลายกว่าเก่าอีกสูตรบาดนี้ เอาหัดทำไปบางทีก็สนุกนะคะ สนุก คนมันชอบทำอะเนาะ ถ้าคนไม่ชอบคิดมันก็โอ้ยเมาเลยเลย แต่ว่าบางทีคิดไปแล้วถ้ามันได้แบบที่เราคิดมาจริงๆ มันก็สนุกนะคะทุกคนเนาะ ว่าอ่ะลองดูค่ะทุกคนขอให้ปังๆกันเด้อค่ะ ขอให้ปังๆ กันเนาะ หรือมีแต่ดาวปลุกนี่แหละ แอดโดนดาวปลุกสอยตลอดเลย เอ้า ลืมเขียนวันที่นะคะ วันที่ 29 นะคะ ถูกต้องเนาะ ถูกต้อง อุ้ย เจอรัฐบาลไทยออกแล้วนะคะ รัฐบาลไทยออกแล้ว มีสูตรใหม่เพิ่มมาไหมเอ่ย เข้าไปหาเฮ็ดสูตรใหม่ก่อนนะวะ แอดทำไมแอดไม่ปักหลักล่างรัฐบาลไทยเนาะทุกคนเนาะ เออ เฮ้ย ทำไมแบบไม่ทำแบบปักหลักไปเลยนะคะ ปักหลักบนล่างนะคะ แล้วเอามาเทียบกับสูตรหลานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ห่วย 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 ลองเฮ็ดก่อนนะ ปักหลักบนปักหลักแล้ว เหลือแต่ล่างนะคะ ยังไม่ได้ปักหลักนะคะ โอ้ย เพิ่งจะค่อยๆ เนี่ยแหละค่ะ ทำเป็นนะคะทุกคน เออ ปักหลักแล้วมาตัดเหมือนลาวพัฒนานี่เนาะ เออ แทนที่จะทำนะคะ ไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวลองทำ ลองทำ ลองทำ ลองทำดูสิ นั่งคิดดูสิ หาแต่เรื่อง หาแต่แนว แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เอา ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ร้อนกันไหมเนาะทุกคน โอ้ย อากาศดีจังเลยนะคะ เห็นแต่ FC บอกว่าฝนตก โอ้ย แอดละอิจฉานะคะ บ้านแอดตกแล้ว บ้านแอดฝนตกแล้วนะคะ เพิ่งตกค่ะ เพิ่งตกตั้งแต่หลังสงกรานต์มายังไม่ตก มีแต่ตั้งเค้านะคะ แต่ว่าตกไม่แรงนะคะ ไม่มีลมไม่มีอะไรเลย ก็ดีค่ะ ดีค่ะ ก็ยังดีกว่ามันไม่ตกนะคะ ก็เปียกอยู่นะ ถือว่าเปียกอยู่มั่งนิดนึง ก็ดีกว่ามันไม่ตกนะคะ ดีกว่าเราไปรดน้ำเองนะคะ สงสารต้นไม้เนาะ เอานี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆ ผลิตสูตรออกมาให้ FC ดูนะคะ ค่อยๆ ทยอยทำนะคะ สูตรนั่น สูตรนี่ สูตรนั่น FC ว่าข่อยเมาสิตายแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะ โชคดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ